สำหรับคนที่จะเล่นเกม Slay a Slime เกม Slay a Slime จุดเริ่มต้นตอนแรกนะครับ ฟังนะครับ จุดเริ่มต้นตอนแรกให้น้องมาที่ตรงนี้นะครับทำ quest กับตัวนี้ให้เสร็จเป็นแนะนำเล่นนะครับ เริ่มเล่นเบื้องต้น เมื่อน้องทำเสร็จแล้ว ให้น้องตีมอนตามเลเวลเห็นไหมจะมีเลเวล slime 2 3 4นี่ไล่ตีไปเรื่อยนะครับไล่ตีไปเรื่อยๆเลยตามทาง ตีไปเรื่อยเมื่อน้องตีจนถึงเลเวล15แล้ว ถ้าน้องมีเพื่อน ให้น้องให้เพื่อน trade ของมาให้ มันสามารถ trade ของได้เมื่อเลเวล15แต่ถ้าน้องมีเพื่อนน้องก็เล่นต่อไปเรื่อยๆก็คือ น้องก็มาตรงจุดห้องบอสมันจะมีป้ายบอกตามทางเดินมาตามทางสมมติน้องฟาร์มอยู่นี่เวล15แล้ว เมื่อเวล15ตังครบแล้ว ให้น้องไปตีบอสเลย มันจะมีป้ายบอกตามทางว่าบอสชื่อสีแดงแดง BOSS สีแดงแดง ครับเดินตามป้ายตามทางมาเลยน้องก็จะเจอห้องบอสแนะนำให้น้องมาฟาร์มห้องบอส นี่ให้น้องมาฟาร์มห้องบอส จนกว่าน้องจะได้ชุดสีม่วงกับดาบสีเหลือง เอาง่ายเอาชุดสีม่วงก็พอแล้วดาบเดี๋ยวไปหาโลกใหม่เอาแต่น้องต้องได้อันนี้สองอัน อันนี้สองอันเอามาทำไม นี้สองอันน้องต้องเอามา save จุดเกิดในโลกใหม่เพื่อที่น้องจะได้ไม่ต้องเดิน ขาแหก น้องใช้การ teleport มาได้แต่มันต้องมีอันนั้นสองอัน แล้วก็มีหนาม10อัน หนาม drop จาก monster โลกทะเลทรายก็คือไอ้พวกนี้ทั้งหมดมันจะ drop หนามหนามแหลมๆเนี่ยแบบที่ตัวนี้ถือ น้องก็เอามา save ตรงนี้เมื่อน้อง save ตรงนี้เสร็จปุ๊บน้องก็ฟาร์มตรงโซนนี้ไปเรื่อยจนเลเวล35พอน้องเลเวล35ปุ๊บน้องก็ไปมาตามป้ายนี้เลยเนี่ยป้ายที่เขียนว่าบอส น้องก็มาตามป้ายบอสเหมือนเดิมพอน้องเลเวล35ฟาร์มตรงจุดแถวแถวนี้จนเลเวล35มาตามทางเรื่อยๆที่เขียนว่าบอสน้องเดินตามป้ายสีแดงไปเลย มันจะมีระบบกงระบบกิลไว้นะเดี๋ยวพี่จะคัดคนเข้ากิลแต่ตอนนี้ กิลเต็มตอนนี้กิลพี่เต็มอยู่ กิลค่อนข้างใช้ Robux เปลืองพอสมควรประมาณที่หมดกับกิลไปประมาณ1,500 Robux ซึ่งพี่จะคัดเฉพาะคนที่เล่นจริงๆขอคนเล่นจริงๆเข้ากิล คนไหนเล่นไม่จริงไม่ให้เข้า ไหนเล่นแป๊บๆเอามาถ่ายลงถ่ายรูป act ลง story พี่เตะออกหมดนะครับขอคนเล่นจริงๆนะครับ ค่าปลดสมาชิกกิลคนละ200 Robux เลยนะพี่ปลดให้ฟรีๆเลย แล้วก็เนี่ยพอน้องมาถึงห้องบอสตรงโซนนี้เวล35น้องก็ฟาร์มบอสจนเลเวล40ตีบอสจน40เลยเอาชุดสีม่วงมาได้2ชุดแต่ถ้าเวล40แล้วควรไปเวลโซนใหม่ละแต่ว่าน้องต้องเอาอันนี้มาให้ได้2อันทำไมต้องเอาอันนี้2อันเดี๋ยวพี่จะบอกต่อก็คือไป save จุดเกิดตรงโซน40โซน40โซน40น้องก็มาตรงทางห้องบอสนี่แหละ แต่ทีนี้ มันจะมีจุดชำเลืองเล็กๆด้านไหนวะ น่าจะด้านนี้จะมีจุดชำเลืองเล็กๆต้องสังเกตหน่อย ตอนระหว่างน้องเดินทะเลทรายมา เออจากจุดเริ่มต้นเมื่อกี้ มันจะมีจุดชำเลือง จุดชำเลือง จุดชำเลืองเล็กๆ เออพี่พูดไม่ซัดนะ มีจุดชำเลืองเล็กๆ เออเนี่ยตอนน้องเดินมาตามห้องบอสเห็นไหม ก่อนถึงห้องบอสมันจะมีจุดชำเลืองเล็กน้องจะเห็นคริสตัลแดงๆนี่เห็นไหมคริสตัลแดงๆแต่ป้ายมันจะมีเขียนอยู่40บวกนี่สังเกตคริสตัลแดงๆนี่ นี่คือทางไปฟาร์มเลเวลจุดที่ทำให้เลเวลตัน max เลเวลตัน65เกมนี้เลเวลตัน65ก็คือน้องที่พี่ให้เก็บไอเทมบอสเมื่อกี้มาคือให้น้องมา save จุดตรงนี้แต่มันจะมีไอเทมบางอย่างที่ drop จากไอตัวพวกหาเนี่ย ในการ save ตรงนี้ด้วยเออน้องก็ฟาร์มตรงนี้ไปแหละพอ save ตรงนี้แล้วน้องเวลตรงนี้เลยยาวๆได้ยัน55เลยนะ ตรงนี้เวลได้ยัน55เลยเออ <coughs> พอน้องเลเวล55แล้ว น้องมาตรงนี้ต่อเลยเดินตามทางนี้มาเลยเหมือนเดิมป้ายบอส แต่ทีนี้เราจะไม่ฟาร์มบอสเพราะว่าบอสเป็นบอส end game ค่อนข้างโหดเหี้ยๆบอสค่อนข้างโหดเหี้ยๆมันเป็นบอส end game น้องต้องฟาร์มจนเลเวล60ก่อนถึงจะไปบวกบอสโลกสุดท้ายได้ เออให้น้องมาตามทางนี้น้องจะเห็นที่จุด craft เล็กๆตรงนี้ craft ไอ้ตรงไอเทมอะไรเนี่ย ให้น้องเอียงมาทางซ้ายนี่นี่จะมีกำแพงเอียงมาทางซ้าย มันจะมีบาร์เล็กๆอยู่ถึงไหนวะ เหมือนกูจะมาผิดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมีบาร์เล็กๆอยู่อ๋อนี่นี่นี่เลยมาหน่อยตรงนี้เลยมาหน่อย มันจะมีบาร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นี่มันจะมีที่ขายอาวุธเนี่ยที่ขายอาวุธเนี่ยเออ เออเนี่ย Goblin Merchant เนี่ยนี่แหละมาตรง Goblin Merchant แล้วน้องก็ save ตรงนี้ แต่น้องจะ save ตรงนี้ได้ค่อนข้างยากเพราะว่า จุด save ตรงนี้มันต้องใช้หินแดงหินแดงจะ drop จาก monster ตัวนี้เท่านั้นซึ่งไอ้ monster ตัวนี้พี่จะตีให้ดูว่ามันค่อนข้างขี้เกียจจัด มันเกรียนมากมันจะตีเรากระเด็นเดี๋ยวดูมันตีพี่นี่ปิวเลยมันจะค่อนข้างฟาร์มยากหน่อยต้องอดทนหน่อยแต่มันคือจุดสุดท้ายแล้วที่น้องจะเวลตัน นั่นแหละเมื่อน้อง save ตรงนี้แล้วเอ้ยมึงมาใกล้ๆกูหน่อยดิเฮีย monster นี่กูจะขี่มึง มึงเหนียไหมนี่แม่งกลัว monster แม่งกลัว monster ตัวนี้เนี่ยน้อง save ตรงนี้ได้ปุ๊บน้องชิวแล้วทีนี้น้องฟาร์มอีพวกเนี้ยแถวเนี้ย เออมันฟาร์มได้ยัน โอ้ยขี่ไม่ได้ พี่จะตายแล้วพี่จะแตกเรียบร้อยกูแตก มันจะโหดมันค่อนข้างโหดแต่ทีเนี้ยน้องอ่ะมาถึงตรงนี้ได้แล้วน้องก็ฟาร์มตรงนี้ถ้ามีปาร์ตี้จะดีมากต้องตี้ทุกครั้งที่ฟาร์มเวลต้องมีปาร์ตี้นะสำคัญมันคูณเลเวลครับสามารถเชิญเพื่อนปาร์ตี้สุดได้สูงสุด10คนในปาร์ตี้เนี่ยมันจะมีมอนเลเวล59 60อยู่เนี่ยฟาร์มเลยยันเวล65ยันเวล65เมื่อน้องเวล65เอาแค่เวล60เมื่อน้องเลเวล60แล้วมีตังค์1 ล้านมันจะปลดตรงนี้น้องจะสามารถเสกบอสตรงนี้ได้นี่คือบอส end game และนี่คือไอเทม end game เรื่องทั้งหมดจะอยู่นี้จะมีดาบใหญ่ระดับสีทอง และคาตานะระดับสีทองและเคียวระดับสีทองและมีเคียวแห่งความลับระดับสีแดงที่สูงสุดในเกมนะตอนนี้เป็นระดับ secret เออเคียวระดับสีแดงแล้วก็มีชุดสีม่วง เคียวเมื่อน้องได้ชุดได้แล้วหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมาเจาะลึกอีกทีทำอีกคลิปหนึ่ง เออทำเดี๋ยวพี่จะมาทำอีกคลิปหนึ่ง ตีไม่เองต้องเปลี่ยนชุดก่อนต้องเป็นชุดโลกก่อนนี่เป็นชุดน้ำแข็ง เออ เนี่ยน้องมา craft พวกนี้ให้หมดมันจะมี craft เพื่อ enchant มันจะโหดขึ้นเนี่ย enchant ชุดพวกเนี้ยเออ อันนี้พี่ใส่ชุดโลกน้ำแข็งอยู่เป็นโลกมาใหม่ อันนี้เดี๋ยวพี่ใส่ชุดของโลกนี้ก็จะตีบอสชิว จะมีชุดของโลกใครโลกมัน แต่ว่าโลกน้ำแข็งมันเป็นอีเวนต์ชั่วคราวนะ ไม่ต้องไปบ้าบอกับมันมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันเอาออกครับ แต่น่าจะอยู่เป็นเดือนอยู่ มันจะเอาออกนะ พี่ไปดูใน Discord มาแล้วมันจะเอาออก ทำที่จะทำอ่ะคือชุดเซตนี้ เพราะว่ามันจะมีการอัปเดตใหญ่นี่ครับให้ดูก่อน spoil ก่อนล่วงหน้า มันจะมี double dungeon เห็นไหมเนี่ย double dungeon เห็นไหมครับ ใครเปิดอะไรวะบันทึกคลิปอยู่ เนี่ย double dungeon น้องเห็นไหมเนี่ยโลกสี่เนี่ย coming soon เนี่ยมันคือต้องใช้ไอเทมของโลกนี้ อันเนี้ยต้องเอาให้ตึง เดี๋ยววันนี้พี่จะฟาร์มเพื่อตีบวกชุดทั้งตัว ให้ได้บวก10ขึ้นไปทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นดาบชุดพี่จะฟาร์มให้หมด ภายในวันนี้เดี๋ยวก่อนกูลืมใส่ไอเทมชิ้นหนึ่งว่ะ โอเค อ๋อ มันต้องถอดนี่ วันนี้พี่จะเอาจริง อยากได้สัตว์ขี่สัตว์ขี่เอาได้ เอาไอ้นี่ได้เลย หาได้เลย ขออนุญาต